สวัสดีค่ะ มาพบกับหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้หมวยจะพามาดูในเรื่องของการจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมของบริษัท Aero Group 1992 จำกัดค่ะ โดยทางบริษัทของเราได้รับการรับรองมาตรฐานระบบ ISO 14001 เวอร์ชัน2015 และ Green Industry จากกระทรวงอุตสาหกรรม โดยทางบริษัทของเราได้มีการดำเนินการ ตามกฎหมายทางด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การตรวจวัดสภาวะแวดล้อมในพื้นที่ทำงาน การคัดแยกขยะ การกำจัดขยะอันตราย และเรามีการสื่อสารในการคัดแยกขยะ เพื่อให้พนักงานมีความตระหนัก คัดแยกขยะให้ถูกตามประเภท และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ทั้งนี้บริษัทของเราจะมีการรณรงค์ในการคัดแยกขยะค่ะ โดยมีถังขยะสีแดงจะทิ้งขยะอันตราย ถังขยะสีเหลืองจะทิ้งขยะทั่วไป ถังขยะสีเขียวจะทิ้งประเภทรีไซเคิลที่เป็นพลาสติกและกระป๋อง และถังขยะสีน้ำเงิน จะทิ้งรีไซเคิลเช่นกันค่ะ แต่เป็นขวดแก้ว และประเภทสุดท้าย สีขาวหรือสีใสจะทิ้งกระดาษ reuse ค่ะ ทั้งนี้เรามีการติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพื่อให้พนักงานมีความตระหนักในเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปหมวยจะพาไปดูระบบบำบัดน้ำเสียและการกำจัดขยะอันตรายค่ะ ในส่วนนี้นะคะ จะเป็นระบบบำบัดน้ำทิ้งที่น้ำทิ้งเนี่ยมาจากทุกกิจกรรมภายในบริษัทค่ะ โดยระบบบำบัดน้ำทิ้งจะเป็นแบบเติมอากาศ และจะมีการเติมเอนไซม์เพื่อช่วยในการบำบัดค่ะ โดยก่อนที่เราจะปล่อยน้ำทิ้งออกสู่ภายนอกเนี่ย ก็จะมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้งทุกๆ 3 เดือนค่ะ จุดนี้จะเป็นห้องพ่นสีนะคะ โดยห้องพ่นสีของเราจะใช้ระบบม่านน้ำในการดักจับละอองสี โดยน้ำที่ปนเปื้อนละอองสีเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบบำบัดค่ะ และมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้งก่อนปล่อยออกสู่ภายนอกทุกๆ 3 เดือนค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จัดเก็บขยะอันตราย รอส่งกำจัดค่ะ โดยเราจะส่งกำจัดกับบริษัทที่ได้รับการอนุญาตกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ถัดมาจะเป็นการตรวจวัดความเข้มข้นของสารเคมีในพื้นที่ทำงาน เสียง และความร้อนค่ะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ได้ใช้บริการบริษัทที่ได้รับรองจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในการตรวจสภาวะแวดล้อมค่ะ โดยครั้งที่ผ่านมาในการตรวจสภาวะแวดล้อมในพื้นที่ทำงาน มีค่าผ่านมาตรฐานทุกๆพารามิเตอร์ค่ะ และต่อไปหมวยจะพาไปชมการตรวจวัดแสงในพื้นที่การทำงานไปกันเลยค่ะ ขออนุญาตวัดแสงค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นพื้นที่จัดเก็บสารเคมี และจะมี SDS หรือข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีของสารเคมีแต่ละประเภทอะค่ะติดไว้อยู่ที่หน้าตู้ที่จัดเก็บสารเคมีค่ะ โดยพนักงานที่มีการทำงานกับสารเคมีเนี่ยต้องมีการผ่านการฝึกอบรม ความปลอดภัยในการใช้สารเคมี และกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินสารเคมีรั่วไหล พนักงานที่อยู่ในพื้นที่หรือพนักงานที่ปฏิบัติงานกับสารเคมี ก็สามารถตอบโต้เหตุฉุกเฉินได้ค่ะ เนื่องจากพนักงานมีการผ่านการฝึกอบรม หลักสูตรตอบโต้สารเคมีรั่วไหลทุกคนค่ะ โดยตามกฎหมายอย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ บริษัทของเรามีนโยบายประหยัดพลังงานไฟฟ้าและลดการใช้น้ำ โดยปิดเมื่อไม่ได้ใช้งานหรือใช้งานเมื่อจำเป็นค่ะ อีกนโยบายหนึ่งที่ทางบริษัทของเรามีการรณรงค์คือการลดใช้กระดาษค่ะ โดยมีโครงการ Paperless คือการลดใช้กระดาษเก็บเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์แทน และมีการนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำค่ะ สำหรับวันนี้ที่หมวยพาไปชมนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ